ใครที่อยากติดโซลาร์เซลล์แต่ยังลังเลอยู่นะครับ หาข้อมูลมาเยอะมาก รอราคามันปรับลงมาใช่ไหมฮะ ตั้งแต่ สองแสน ก็ยังไม่ติดแสนเจ็ดก็ยังไม่ติดแสนห้าก็ยังไม่ติด มาแสนสามก็ยังไม่ติด วันนี้แหละครับ รับรองว่าติดแน่นอนนะ เพราะว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของทุกคนแล้วครับ
และหลายคนนะคะ กลัวว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์ไปแล้วเนี่ยจะโดนช่างทิ้งงานค่ะ เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาโทรตามช่างไม่ได้ ตามตัวไม่เจอแบบนี้ จะไม่เกิดปัญหากับเราอย่างแน่นอน เพราะว่าพวกเราเจอหน้าจอทางทีวีแบบนี้ จะบุกถึงบ้านของคุณผู้ชมทุกคนดูแลทุกคนเหมือนครอบครัวเลยค่ะ
ถูกต้องครับ เราจะขึ้นไปยันหลังคาบ้านคุณเลยนะ ดูว่าติดได้ไหม ดูแนวสายไฟว่าเดินมาปลอดภัยหรือเปล่า ไปยันตู้ไฟเมนบ้านคุณครับ ดูว่าแผงเนี่ยติดได้ทิศทางทัวร์หรือเปล่าครับผม รวมไปถึงน้ำรั่ว แล้วก็อุดหลังคาให้ด้วยนะ ยังไม่พอครับ เรามีแอปพลิเคชันนะ ไว้ดูการทำงานของโซลาร์เซลล์หลังบ้านว่าประหยัดไฟให้คุณไปแล้วเท่าไหร่แบบเรียลไทม์ครับ ดูแลกันไปแบบยาวๆ ยันลูกบวชได้เลยครับ
และมั่นใจได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณเชนค่ะ ได้ใช้ชื่อเสียงนั้นอยู่ในโลโก้ของเชนโซล่าเลยนะคะ ต้องบอกว่าโปรโมชั่นวันนี้นะคะ อย่างที่พี่จอนสันบอกนะคะว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็เคยขาย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ก็เคยขาย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ก็เคยมี แต่ว่าวันนี้ได้ข่าวว่าลดราคาอีกค่ะ
นี่เลยครับก่อนลดราคาเอาแอร์ไปฟรีก่อนเลยคนละหนึ่งตัวครับขนาด
ฮะ
เก้าพัน บี ที ยู ซึ่งตัวนี้นะทั้งคอมเพรสเซอร์ทั้งท่อแอร์ติดตั้งให้ฟรีไปก่อนเลยวันนี้หยิบมือถือค้างไว้ก่อนนะเพราะว่าหลายคนบ่นพี่จอนสันพี่บีบอกเนี่ยโอ้ติดโซล่านะอยากจะประหยัดแอร์แต่ที่บ้านยังไม่มีแอร์ก็เอาแอร์ฟรีไปสิครับแล้วธันวานี้นะครับเนี่ยพอรวมญาติกันนะโอ้ลูกเด็กเล็กแดงมารวมญาติกันกอดอาม่ากอดคุณย่าคุณยายเปิดแอร์ให้ฉ่ำครอบครัวอบอุ่นไปเลยนะวันนี้ถือว่าเป็นความสุขจากเรานะครับแล้วมาที่ชุดติดตั้งแผงเลยครับนี่ครับพี่จอนสันพี่บีครับเราก็จะมีตัวแผงใช่ไหมแล้วก็มีอินเวอร์เตอร์นะครับคือเซตนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนประหยัดค่าไฟได้สมมุติพี่จอนสันนะค่าไฟที่บ้าน
ค่ะ อ๋อ นี่
สามพัน บาทติดชุดนี้นะครับชุดแบบว่ามาตรฐานเนี่ยนะครับจะประหยัดค่าไฟได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยสมมุติพี่บีค่าไฟประมาณ ห้าหกพัน ครับถ้าเกิดว่าติดนะชุดใหญ่ขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็จะประหยัดค่าไฟได้ประมาณเดือนละ สามถึงสี่พัน บาทแล้วบ้านผมครับลูกเยอะครับนี่คุณแม่อยู่ด้วยค่าไฟหมื่นกว่าบาทก็จะติดตั้งชุดที่สามารถประหยัดค่าไฟประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทต่อเดือนได้นั่นเองครับทีนี้ครับมาดูนี่เลยครับนี่ถือว่าเป็นหัวใจของการติดตั้งโซลาร์เซลล์เลยนี่คือเครื่องหัวเว่ยอินเวอร์เตอร์นะครับที่จะแปลนะครับแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นกระแสไฟสลับนะครับแล้วก็เข้าทีวีทุกคนเข้าแอร์ที่เราแถมฟรีไปทุกคนเนี่ยนะครับก็อาจจะเปิดแอร์ฟรีเปิดทีวีดูฟรีอยู่ก็คือไม่ต้องเสียค่าไฟนั่นเองทีนี้ครับถ้าเกิดว่าความไว้ใจนี่ไปดูภาพหลักฐานเลยครับผมบินไปที่สำนักงานใหญ่มาแล้วครับไปเจอห้องลับเลยนะครับเนี่ยเขาก็จะเปิดให้ดูข้างในนะแต่ว่าเอาภาพมาให้ดูไม่ได้ว่าสนามบินเขาก็ติดตัวนี้อยู่ฟาร์มโซล่าทั่วประเทศก็ติดตัวนี้อยู่นะครับแล้วเรื่องของแผงเป็นยังไงครับพี่จอนสัน
อ่า
นี่ครับแผงที่เราเลือกใช้นะเป็นมาตรฐานระดับ tier one ครับหลายคนได้ยินปุ๊บงงเฮ้ย tier one คืออะไร tier one คือมาตรฐานของแผงที่เป็นอันดับต้นๆที่ทั่วโลกนั้นยอมรับครับถ้าเกิดว่าแผงเนี่ยใช้แล้วมีปัญหาอะไรปุ๊บเราเปลี่ยนแผงใหม่ให้ทันทีครับและถ้าคุณพ่อคุณแม่นะครับอยากจะติดแล้วนะครับลองคำนวณนิดนึงครับว่าบนหลังคาบ้านของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเอาแผงใหญ่ๆแบบนี้ครับไปวางได้ประมาณหกแผงไหมถ้าได้นะหยิบมือถือรอเลยนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยประหยัดไฟพร้อมกันฮะ
นอกจากจะบุกถึงบ้านแล้วนะคะ เรามีการรับประกันที่มากกว่าค่ะ ดูแลเรื่องการติดตั้งให้นะคะ ตลอด สอง ปีเลย ถ้าหากว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันขึ้นตัวแดงขึ้นมา ไฟฟ้ามีปัญหาไฟฟ้าจากโซล่าหรือว่าการประหยัดไฟมีปัญหา เราโทรหาได้เลยนะคะ แบบนี้และอีกหนึ่งอย่างนะคะ เรามีบริการล้างแผงให้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเกิดฝุ่นเข้ามาโอ้โหปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะคะทำให้ผลิตไฟได้ไม่ดีแบบนี้ค่ะ ก็จะขึ้นไปล้างแผงให้เลยนะคะ ปีละหนึ่งครั้ง สอง ปีค่ะ
แล้วนอกจากนั้นนะครับตัวอินเวอร์เตอร์เรารับประกันให้ถึง สิบ ปีนะครับแล้วตัวแผงครับที่พี่จอห์นสันบอกนั่นนะครับ tier หนึ่งนะฮะเรารับประกันทางกายภาพให้ถึง สิบสอง ปี ถ้าแตกถ้าเปราะเราเปลี่ยนแผ่นใหม่ให้เลยนะครับแล้วนอกจากนั้นยังรับประกันการผลิตไฟฟ้านานถึง ยี่สิบห้า ปี แล้วเรานะครับจะพาวิศวกรที่มีใบอนุญาตจริงๆ ไปขออนุญาตขนานไฟจากภาครัฐเนี่ยให้ฟรีด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับที่อื่นพี่จอห์นสันพี่บี
ครับ
ค่าสำรวจ สามพัน สองพัน ห้าพัน ของเราลงสำรวจพื้นที่พร้อมวิศวกรพร้อมพวกเราให้ฟรีด้วยนะครับแล้วที่สำคัญวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเราแถมแอร์ให้ฟรี เก้าพัน บี ที ยู พร้อมติดตั้งพร้อมคอมเพรสเซอร์พร้อมลากท่อแอร์ให้ด้วยนะครับและนี่คือวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะครับจาก หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยววันนี้จะมีส่วนลดให้แน่นอนนะครับแต่ขอมอบสิทธิพิเศษต่อเนื่องนะครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนานถึง สิบ เดือนไม่มีค่าธรรมเนียมไม่มีดอกเบี้ยนะครับและตอนนี้จะขอเปิดโปรโมชั่นแล้วนะครับใครโทรทันหนึ่งร้อยสายวันนี้พวกเราดูแลเองถึงที่พร้อมวิศวกรนะครับจาก หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับเหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ทั้งหมดนี้เลยครับพร้อมรับประกันพร้อมแอร์ด้วยนะครับโทรมาตอนนี้เลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท เชนโซล่านะครับตามภาพนี้เลยนะครับแต่วันนี้นะครับขอค่าจองสิทธิ์ห้าร้อยบาทด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อไม่เป็นการกักสิทธิ์เพื่อนนะครับวันนี้ทั้งเซตนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแถมแอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะครับติดตั้งรวมกันเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะวันนี้ฟรีไปหมดเลยครับทั้งแอร์ทั้งค่าบริการทั้งค่าติดตั้งเลยนะครับโทรมาตอนนี้นะครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท เชนโซล่านะครับแล้วอย่าลืมใครที่ผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะครับจาก หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยหาร สิบ ไปเลยจ่ายแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทต่อเนื่อง สิบ เดือนแบบนี้นะครับง่ายๆแบบนี้เลยโทรมาก่อนนะครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท เชนโซล่านะครับแล้วค่าจองสิทธิ์ห้าร้อย บาทนะครับเราขอมอบเก้าอี้พับได้แคมปิ้งให้ฟรีคนละหนึ่งตัวด้วยนะครับถ้าติดตั้งไม่ได้เช่นแบบว่าทิศไม่ได้หลังคาไม่ได้ระบบไฟไม่ได้เราคืนเงินห้าร้อย บาทให้ด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับเป็นการรวมภาพบรรยากาศแห่งความสุขนะครับที่เราไปติดตั้งมาเริ่มจากพี่จอห์นสันครับ
เฮียธวัชชัยครับเจ้าของอู่รถใหญ่ที่ชลบุรีนะครับผมดูมาหลายเจ้าไม่กล้าติดครับเห็นหน้าคุณเชนปุ๊บบอกเลยว่ามาติดให้เฮียหน่อยตอนนี้ช่วยเฮียประหยัดค่าไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ของบีคุณอิทธิพลกรุงเทพมหานครนะคะ ดูทีวีวันนี้พรุ่งนี้บีไปถึงหน้าบ้านตกใจ เอ้ามาเองเลยเหรอ ติดเรียบร้อยประหยัดไฟเรียบร้อยค่ะ
แล้วของผมนะครับเป็นคุณนภาพรที่กรุงเทพนี่เองนะครับมีคุณแม่ที่สูงอายุปกติเนี่ยก็จะประหยัดแอร์นะครับไม่กล้าเปิดเลยนะครับทีนี้พอลุกขึ้นมาหน้ามืดบ่อยๆครับคุณนภาพรเห็นหน้าผมเห็นหน้าพี่บีเห็นหน้าพี่จอนสันน้องสายครับก็เลยติดตั้งทุกวันนี้ครับนี่คุณแม่นอนแอร์ฉ่ำเลยมีความสุขนะครับลุกขึ้นมาหน้าก็ไม่มืดเลยนะครับและตอนนี้คือ สามสิบ วินาทีสุดท้ายนะครับวันนี้เซ็ตติดตั้งโซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดค่าไฟทันทีนะครับวันนี้จาก หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับเหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้โทรมาได้เลยนะครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท เชนโซล่านะครับแล้วอย่าลืมใครที่ผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะครับจาก หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยหาร สิบ ไปเลยจ่ายแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทต่อเนื่อง สิบ เดือนแบบนี้นะครับง่ายๆแบบนี้เลยโทรมาก่อนนะครับที่ หนึ่ง หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท เชนโซล่านะครับซึ่งวันนี้แถมแอร์ เก้าพัน บี ที ยู ให้ฟรี หนึ่ง ตัวด้วย พร้อมคอมเพรสเซอร์พร้อมการติดตั้งนะครับ ซึ่งปกติแล้วแอร์เนี่ยพร้อมติดตั้งประมาณ หมื่นห้าพัน นะ วันนี้ไม่ต้องไปคิดครับ ฟรีไปเลยนะครับ โทรมาตอนนี้เลยครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท เชนโซล่านะครับนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายนะครับขอค่าจองสิทธิ์ด้วยนะครับ ห้าร้อย บาทเพื่อไม่เป็นการกักสิทธิ์เพื่อนนะครับหรือจะผ่อนก็ได้นะครับเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทต่อเนื่องนาน สิบ เดือนนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่าธรรมเนียมนะครับผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนะครับยังไงโทรมาก่อนนะครับตัดสินใจตอนนี้หยิบมือถือตอนนี้ยังทันนะครับพวกเราดูแลถึงที่นะครับโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท เชนโซล่านะครับ
รีบโทรค่ะระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่
รีบโทรครับ
หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด